สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream service mdf วันนี้จะมาให้นิทิกความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์การเกษตร เครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา ใครที่เจอปัญหาเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องพ่นยา มีอาการสปริงคลัตช์มันหักบ่อย ไม่ว่าจะเป็นสปริงแบบตัวสั้นแบบนี้นะ หรือเป็นสปริงแบบ3ตัว ถ้าใครเจอปัญหามันหักบ่อยเกินไป หักหนึ่งตัดได้แป๊บเดียวหัก หรือว่าตัดได้ 2-3 วันหักอย่างเงี้ย คือมันผิดปกตินะครับ สาเหตุที่มันหักบ่อยเกิดจากไอตัวผ้าคลัตช์มันหลวมนะฮะผ้าคลัตช์หลวม แล้วไอตัวเสาน็อตเนี่ย ตัวน็อตตรงนี้นะครับ มันหลวมมากเลยเห็นไหมเนี่ย ผมโยกให้ดูเนี่ย เกิดช่องว่างเยอะเลยนะครับ ทั้งตัวผ้าคลัตช์เองและก็ตัวหัวน็อตเองนะฮะเกิดการสึกหรอนะครับ ถ้าหากมันหลวมแบบนี้นะ ท่านเปลี่ยนไป 10 อัน 20 อัน มันก็ไม่หายครับ ใช้ 1 วัน 2 วัน มันก็กลับมาเป็นอีก วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือแบบจบที่สุดเลย 1 เปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ 2 เปลี่ยนตัวน็อต2ตัวเนี่ยใหม่เลยนะฮะอาการปัญหาสปริงหักบ่อยก็จะหายไป ท่านอย่าเสียมาก เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายนะครับ บางทีอยากเสียเงินน้อยๆเปลี่ยนแต่สปริงเอานะครับ ใช้วัน 2 วันมันก็หักอีกแล้วให้คิดดูนะครับ ถ้าหากเปลี่ยนแต่สปริงเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติเปลี่ยนไปถึง10ตัวท่านก็เสียเงิน200แล้วเปลี่ยนไป15ตัวเสียเงิน300เปลี่ยนไป20ตัวเสียเงิน400นะครับ เพราะมันใช้ได้แป๊บเดียวมันก็หักใช้แป๊บเดียวมันก็หักท่านจะมาเปลี่ยน แต่สปริงอย่างนี้เหรอนะให้คิดดูนะครับ ถ้าหากเราเปลี่ยนไอ้ตัวผ้าคลัตช์ใหม่เนี่ย กับตัวน็อตใหม่ไม่เกิน300ด้วยซ้ำนะครับ เต็มที่ก็350นะดีกว่าไปเปลี่ยนแต่สปริงนะแก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะอันนี้ฝากไปถึงเกษตรกรทุกท่านนะครับ ฝากไปถึงเกษตรกรทุกท่าน บางทีเนี่ย เปลี่ยนแต่สปริง หมดเงินไปก็เยอะแล้วนะครับ ก็คิดดู ถ้าเปลี่ยนไป10ครั้งนะเปลี่ยนไป15ครั้ง นะก็300บาทแล้ว10ครั้งก็200ถ้า15ก็300ถ้าเปลี่ยนไป20ครั้ง400นะครับ บางทีค่าเปลี่ยนสปริงแพงกว่า ซื้อตัวคลัตช์ใหม่ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นนะ แก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ครับจบยาวแน่นอนนะ